จอมมารใกล้ตายเลเวล 999,999 ตอนที่ 455
ในสมาชิกมีตอนล่วงหน้าเยอะ สามารถสมัครสมาชิกเพื่อดูล่วงหน้าก่อนใครได้เลยนะขอรับ
ฮะ อะไร ถ้าหากลู่ปิงต้องการจะประจบประแจงพวกศาลาจินถิงซานก็ปล่อยเจ้านั่นไปซะเถอะ เจ้าจะทำอย่างไรกันล่ะถ้าหากผู้ฝึกยุทธผู้มีพลังร่างโลกุตรกายดอกบัวเก้ากลีบคิดจะจู่โจมพวกเรา เจ้าจะรับผลที่ตามมาได้หรือไงกัน แต่ว่า ศาลาจินถิงซานกำลังดูถูกพวกเราอยู่นะ ถ้าหากพวกเขาจะทำเช่นนั้นมันก็เป็นสิทธิ์ของพวกเขา แต่ว่าข้าจะพูดให้ชัดเจนก็แล้วกัน ชาวศาลาจินถิงซานไม่ได้คิดแบบนั้นหรอก เจ้าจงอย่าได้สำคัญตัวเองสูงเกินไปมากนัก เรื่องนี้มันไม่สำคัญแล้ว เอาล่ะ ส่งต่อคำสั่งของข้า ขอรับท่านเจ้าสำนัก แจ้งให้เหล่าสาวกทุกคนจากทั้งสามนิกายได้รู้ ชาวศาลาจินถิงซานได้มาเยี่ยมชมที่ดินแดนศักดิ์สิทธิ์ของพวกเราเป็นการส่วนตัว พวกเขาได้อบรมสั่งสอนและให้คำชี้แนะในการฝึกฝนให้กับพวกเรา เอ๊ะ แค่นั้นเองเหรอขอรับ อ้าว แค่นั้นก็เพียงพอแล้วล่ะ สิ่งที่พวกเราต้องการก็คือต้องการจะสื่อสารและส่งข้อความพวกนี้ให้กับคนนอกได้รู้ ผู้ฝึกยุทธทั้งหลายในโลกยุทธภพพวกเขาจะได้รู้ว่าความสัมพันธ์ระหว่างศาลาจินติงซานกับทั้งสามสำนักของพวกเรา มันเป็นความสัมพันธ์ที่พิเศษ ส่วนทุกสิ่งทุกอย่างที่เหลือมันก็ขึ้นอยู่กับการคาดเดาขึ้นอยู่กับจินตนาการของพวกผู้ฝึกยุทธคนนอกเหล่านั้น ยิ่งปกคลุมไปด้วยความลึกลับมากเท่าไหร่มันก็ยิ่งคาดเดาได้มากยิ่งขึ้นเท่านั้น ด้วยข่าวที่เผยแพร่ออกไปจะมีใครมากล้าดูถูกทั้งสามสำนักของพวกเราได้อีก อีกด้านหนึ่งบนเรือเหาะล่องเมคาของศาลาจินถิงซาน
จะว่าไปแล้ว เจ้านี่ควบคุมเรือเหาะล่องเมคานี่ได้ดีเหมือนกันนะเนี่ย นี่เจ้าสนใจจะเข้าร่วมกับศาลาจินติงซานบ้างหรือเปล่า
เอ๊ะจริงอย่างนั้นเหรอ ข้าสามารถเข้าร่วมและอยู่ที่นั่นได้จริงๆงั้นเหรอ
ไม่อะข้าก็แค่ล้อเล่นเท่านั้น ในตอนนี้ใครบ้างล่ะจะไม่ต้องการเข้าร่วมกับศาลาจินติงซานของพวกเราศาลาจินติงซานของพวกเรานะสุดยอดสุดยอด ถ้าหากว่าเป็นในอดีตข้าก็คงจะพยายามเกลี้ยกล่อมให้ท่านอาจารย์ยอมรับไอ้เจ้าลูกปิงนี้ไปแล้ว แต่ว่าในตอนนี้ศาลาจินติงซานของพวกเรานั้นต่างออกไปมาก ศาลาจินติงซานของพวกเราในตอนนี้นะควรจะรับเฉพาะยอดฝีมือผู้แข็งแกร่งเท่านั้น
แซ่หลัว แล้วชื่อของนางล่ะ นางชื่ออะไรกันแน่ และนางผู้นี้นางเป็นใครกัน นางกำลังซ่อนความลับอะไรเอาไว้ คนที่สามารถทำให้หยุนเทียนโลกฝึกฝนตัวเองจนมีพลังรุดหน้าได้ด้วยระยะเวลาอันสั้นได้ นางคนนั้นควรจะมีชื่อเสียงในเมื่อ300 ปีก่อนสิ แต่ถึงแบบนั้นข้าไม่เคยได้ยินชื่อนี้ ไม่เคยได้ยินอะไรเกี่ยวกับนาง แม้กระทั่งเหลิงลั่วหรือแม้กระทั่งบัวหูเต้า พวกเขาเองก็ไม่รู้จักนางเลยเช่นกัน ท่านพี่จี ท่านกำลังนึกถึงแม่นางลึกลับคนนั้นอยู่อย่างนั้นสินะ ผู้หญิงคนนั้นเป็นผู้ที่กุมความลับของพลังร่างโลกุตรกายดอกบัว9 กลีบ บางทีนางอาจจะรู้อะไรเกี่ยวกับพลังร่างโลกุตรกายดอกบัว10 กลีบด้วยก็เป็นได้ เจ้าไม่คิดจะสนใจเรื่องพวกนั้นเลยอย่างนั้นเหรอ น่าเสียดายที่ข้าไม่เคยได้ยินชื่อของแม่นางคนนั้นมาก่อน
มันไม่ใช่เรื่องแปลกเกินไปหน่อยหรอกเหรอที่ยอดฝีมือที่แข็งแกร่งถึงขนาดนั้นจะสามารถเก็บซ่อนตัวจากโลกใบนี้ได้
ถ้าหากจุนเทียนลั่วพูดเรื่องจริงแม่นางคนนี้จะต้องเป็นผู้ที่มีพลังวรยุทธ์ลึกล้ำและสูงส่งอย่างไม่ต้องสงสัย
ข้าเห็นด้วย เพียงแค่วิธีการฝึกฝนที่ได้จากนางก็สามารถทำให้หยุนเทียนลู่ที่เป็นเพียงแค่คนธรรมดาธรรมดาสามารถแข็งแกร่งจนกลายเป็นเจ้าสำนักทั้งสามได้ ถ้าหากว่าเทียบพลังความแข็งแกร่งกับท่านอาจารย์ของข้าแล้วก็นะ ไอ้ยา ข้าเกือบจะพูดไปแล้วว่าหญิงสาวลึกลับคนนั้นแข็งแกร่งกว่าผู้เป็นอาจารย์ของข้า แต่เมื่อข้านึกขึ้นได้ว่าอาจารย์ของข้านั้นได้สั่งสอนลูกศิษย์ถึงตั้ง9 คนได้แข็งแกร่งขนาดนี้ ในขณะที่หญิงสาวลึกลับคนนั้นสั่งสอนลูกศิษย์เพียงแค่คนเดียว การเปรียบเทียบกันมันก็เปรียบเทียบกันไม่ได้หรอก ไม่สิไม่สิท่านอาจารย์ของข้าเป็นผู้ที่แข็งแกร่งที่สุดในโลกยุทธภพแห่งนี้
ท่านพี่จี เอ๊ะ ข้าไม่ได้ตั้งใจจะบุกรุกศาลาจินถิงซานก่อนหน้านี้ ข้ารู้สึกเสียใจจริงๆ ข้ายินดีจะรับผิดชอบทุกอย่าง ท่านสามารถจัดการกับข้าได้เลย
ถึงแม้ว่าน้ำเสียงของนางที่พูดออกมาจะดูเหมือนกับว่าไม่เต็มใจนิดหน่อยก็เถอะ แต่ดูเหมือนว่านางจะเป็นคนที่มีไหวพริบอยู่บ้างแหละนะ
เรื่องในอดีตยังไงก็เป็นเพียงแค่เรื่องในอดีต ข้าไม่ถือสาหรอก แต่ทว่าข้ามีเงื่อนไขอยู่ข้อหนึ่ง ท่านพี่จี ไม่ว่าเงื่อนไขของท่านจะเป็นอย่างไร ท่านเพียงแค่พูดมาได้เลย ไม่ว่าจะมีเพียงแค่เงื่อนไขเดียวหรือว่า10 เงื่อนไข ข้าก็พร้อมจะตกลงทั้งนั้น ฟังข้าให้ดีนะ ท่านพี่จี สีหน้าของเขาในตอนนี้ดูอ่อนโยนมาก อ่อนโยนมาก เขาไม่ได้ดูน่ากลัวหรือว่าดูจริงจังอีกต่อไปแล้ว เขาในตอนนี้ดูเหมือนกับชายชราที่ใจดีและอ่อนโยนมากกว่า เงื่อนไขของข้านั้นเป็นอะไรที่แสนจะเรียบง่ายมากๆจงเข้าร่วมกับศาลาจินถิงซานและยอมรับใช้ศาลาจินถิงซานของข้าซะ อย่าได้เพิ่งตัดสินใจไป จงคิดทบทวนมันให้ดี เมื่อเจ้าได้คำตอบแล้วเมื่อถึงตอนนั้นเจ้าก็ค่อยบอกข้าก็แล้วกัน เอ๊ะ คำพูดแบบนี้ของท่านอาจารย์ ใช่แล้วข้ารู้สึกคุ้นเคยกับกลยุทธ์แบบนี้ดี ท่านอาจารย์ ในช่วงที่รอคำตอบนี้นะ พวกเราควรจะนับถอยหลังถึง10สินะ เดี๋ยวให้ข้าเป็นคนนับเองนะเจ้าค่ะ ใช่แล้วล่ะกลยุทธ์แบบนี้เป็นสิ่งที่พวกเราคุ้นเคยกันดี มันคือการแสดงออกว่าในตอนนี้ท่านปรมาจารย์กำลังรอฟังคำตอบอยู่แม้ว่าท่านปรมาจารย์จะบอกว่าไม่ได้เร่งรีบอะไรก็เถอะแต่ถึงแบบนั้น จัวอยู่สูก็คงจะไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากต้องยอมรับเงื่อนไขเท่านั้น โถ่เอ้ยโถ่เอ้ย ทำไมข้าถึงรู้สึกอิจฉาแบบนี้กันนะ ไม่แปลกใจเลยที่คนอื่นๆดูถูกข้าตัวข้านั้นมันจะไม่มีค่าอะไรกัน ท่านผู้อาวุโสจัวเขาอยู่ในระดับไหนส่วนข้าอยู่ในระดับไหนเมื่อเปรียบเทียบกันแล้ว ข้านั้นเหมือนกับขยะชัดๆ เอาล่ะ ข้าจะมัวเสียเวลาทำไมยังต้องคิดอะไรอีกเรื่องทุกอย่างมันชัดเจนอยู่แล้ว ข้าขอยอมรับเงื่อนไข
ติงท่านได้รับผู้ใต้บังคับบัญชาคนใหม่ที่อยู่ในขั้นหยวนเสินเจียได้รับรางวัลแต้มบุญ 1,000 แต้ม
ตามที่คาดไว้ เอาล่ะ ข้าควรจะเปิดรับสาวกจำนวนมากให้ข้ามาอยู่ศาลาจินถิงซานดีไหมนะ การเปิดรับสาวกจะทำให้ข้าได้รับแต้มบุญ และภูเขาจินถิงซานเองก็ยังมีขนาดที่กว้างขวางมากแต่ถึงแบบนั้นที่ภูเขากลับมีผู้อยู่อาศัยเพียงแค่หยิบมือเท่านั้นเอง ซึ่งทุกวันนี้กิจการทุกอย่างกิจวัตรทุกอย่างก็พึ่งพาผู้ฝึกยุนจากตำหนักเหยียนเย่เพียงแค่อย่างเดียวเท่านั้น ซึ่งนั่นมันแทบจะไม่เพียงพอ แต่ถึงแบบนั้นการเปิดรับสาวกโดยที่ไม่คัดเลือกให้ดีมากพอ อาจจะทำให้ข้าได้รับแต้มบุญที่ไม่คุ้มค่า นอกจากนี้เรื่องอาหารที่จะเลี้ยงผู้คนก็ยังเป็นสิ่งสำคัญอีกด้วย ข้าไม่ควรจะโลภในผลประโยชน์ระยะสั้น ถ้าข้าเพียงแค่มุ่งเน้นไปที่แต้มบุญอย่างรวดเร็วเมื่อถึงตอนนั้น ศาลาจินถิงซานของข้าก็คงจะต้องกลายเป็นบ้านพักคนชราไปแน่ๆลุกขึ้นยืนซะเถอะ ยินดีต้อนรับท่านผู้อาวุโสจัว ตลอดเวลาหลายปีที่ผ่านมาเจ้าได้อาศัยอยู่ในหุบเขาลึกนั่นจนแทบจะไม่รู้จักโลกภายนอกอะไรเลย ด้วยการฝึกฝนของเจ้าในตอนนี้เจ้าน่าจะมีพลังร่างโลกุตรกายดอกบัวแปดกลีบแล้ว ทำไมเจ้าถึงเลือกจะใช้ชีวิตอย่างโดดเดี่ยวในหุบเขานั่นกันล่ะ ฮ่า เรื่องในอดีตนั้นเป็นเรื่องที่แสนจะเจ็บปวดยากเกินจะนึกถึง เรื่องในอดีตมันไม่สำคัญอีกต่อไปแล้วล่ะ บัดนี้เจ้าได้กลายเป็นส่วนหนึ่งของศาลาจินถิงซานของข้าแล้ว ข้ามีอะไรบางอย่างที่ต้องพูดกับเจ้า
ท่านพี่จี เชิญพูดมาได้เลย
ข้านั้นไม่ได้คิดจะโจมตีและต่อสู้กับเหล่าราชวงศ์ผู้ปกครองดินแดนต้าหยานอันยิ่งใหญ่ แต่ถึงแบบนั้น พวกเขากลับมาท้าทายศาลาจินถิงซานของข้าซ้ำแล้วซ้ำเล่า พวกมันยั่วยุศาลาจินถิงซานของข้าทำเหมือนกับพวกทหารแถวชายแดนที่แอบมาวางกับระเบิดไม่หยุดไม่หย่อน ที่เมืองหลวงศักดิ์สิทธิ์อาจจะมีคนรู้จักของเจ้า มียอดฝีมือจากลัทธิของจื้อมากมายหลายคนอาศัยอยู่ที่แห่งนั้น มากมายหลายคนก็มีตำแหน่งและมีอำนาจในการปกครอง เมื่อเวลานั้นมาถึง เวลาที่พวกเราจะต้องต่อสู้กัน เจ้าควรเลือกประเทศชาติมาก่อน <coughs> ไม่ใช่ เจ้าจะต้องเลือกศาลาจินถิงซานมาก่อน อย่าได้เอาเรื่องส่วนตัวเข้ามาเกี่ยวข้องเด็ดขาด